เอาคุณแม่สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ครับผมเป็นไรเนาะแม่ไส้ซุปเปอร์รวย
ดีอยู่ค่ะ
ดีแบบใดแม่
เส้นยางกับบ่ดำแม่ท่าแล้ว
แม่นบอกครับโอ้ยสุดยอดเลย
แม่นอยู่ค่ะออกดี
แม่ใส่มาโดนเราไปครับ
2 ปีแล้วค่ะ
2 ปีแล้ว
จ้า
ผลการตอบรับ
เอาได้ดีด้วยล่ะ
ดีดีครับแม่
ได้ผลดีอยู่ค่ะ
จักมีดครับแม่กรีดแต่ละเทือ
มีดตะมีดสามมีด
สามมีดโอ้สามมีดนี่ขายได้เลยบอกครับแม่
จ้า ได้ออกดี
เปอร์เซ็นต์ดีบ่ครับ
ดีน้ำยางดี
โอ
แข็ง้แน่นดีน้ำยางดี
ครับผมช่วงนี้แม่ได้พักบ่ครับช่วงนี้
ห้วย กรีดอยู่กะใบมันโลนเด้กะสองมือสามมือไปกรีดเท่านึงอยู่บ่ได้ปล่อยนั่นน่ะ
อ๋ออันนี้ แม่นบ่ครับคือกรีดผ่าแรงได้เลย
จ้า จ้ากรีดได้เลยเขาบ่ได้
ครับ
เปิดหน้าใหม่
ครับผม
กรีดไปเรื่อยๆ
กรีดไปเรื่อยๆเนาะครับแม่เนาะความจำเป็นของแต่ละคนบ่คือกันเนาะแม่เนาะ
จ้า บ่แล้วคันหยุดเพิ่นจะบ่มีเงินใช้เนาะ
อ๋อ
ถ้ายานี่ก็ใช้ได้ไปเรื่อยๆ
ครับผมอันนี้คือคุณแม่ที่เขากรีดผ่าแรงนะครับตัวเนี้ยกรีดผ่าแรงใช้มาแล้ว2
ออกคือเขา ได้
ปีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ไม่มีปัญหาแม่มีอะไรบอกคนที่ยังลังเลอยู่ไหมครับ
ใส่ก็เอาไปใส่ได้จ้ะเนาะช่วงนี้นะใส่ดีนี่
อ๋อ ครับผม
ไปที่มาเอาก็ใส่ได้นี่น้ำยางออกดี
ครับผม ครับผมโอ้ครับผม ของแท้นะครับอย่าลืมนะครับผมของแท้ต้องซื้อจากทางเพจเท่านั้นนะครับของแท้ต้อง
จ้า นั่นแหละ ใส่ประจำนี่
ครับผมแม่ใช้ประจำ
เบิดแล้วก็เอามาอีก
ครับผมแม่
ใส่ไปเรื่อยๆ
ครับผมผมไม่รบกวนคุณแม่แล้วเนาะครับผมแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมนะครับผมของแท้ต้องซื้อจากทางเพจเท่านั้นนะซื้อจากช่องทางอื่นเราไม่รับประกันนะครับเราไม่รับประกันนะครับ
ของแท้
สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ